ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เช้าวันที่เท่าใดฮึเช้าวันที่เจ็ด เจ็ดเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ท่านดอก <laughs> เออครับมื้อนี้เห็นกล้วยงามครับอืมกล้วยงามแต่ว่าก็ที่กล้วยมางามมันก็ต้องมีที่มาเนาะเอาสมมุติไปเออมาที่ครับพิกัดมื้อนี้มาบ้านผำหมู่ที่หนึ่งตำบลดอนเงินอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับเออนี่แหละอยู่ทางตะวันออกบ้านครับใกล้ๆแดนย่างตลาดกาฬสินธุ์เออได้ยินแต่เสียงอ้าวอยู่พี่ครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณไสวตัวเนาะ
จ้า
คุณไสวสีคุณแสน
จ้า
เป็นเจ้าของสวน
กล้วย
เขาเอิ้นว่าหยังโคกน้องหน้าเฮือเอียงนี่
พวกน้องหน้าน้อย
โคกน้องหน้าน้อย โอ
พัฒนามีแล้วตอกไปไง
้ โอ้ต้นกล้วยหลายครับ
น้อยไปสักก่อนจะย่างมานี่ก็ได้
อันเนื้อที่เท่าไหร่ครับเนื้อที่มันนี่อยู่เฮ็ดอยู่นี่
เนี่ยที่
พื้นที่
พื้นที่กับสิประมาณไรนี่แหละจ้าทั้งข้างนอกทั้ง
ประมาณไร่หนึ่ง โอ้แนนเปียกครับเลี้ยวไปทางไหนมืดตึ๊บเลยโอ้ผลมีครูขาครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่า
พี่สัน
เออเป็นผู้มาเฮ็ดน้ำกันเบิ่งน้ำกัน เอามีหยังในในสวนเฮานี่
นี่มีปลาจ้า
มีปลาปลาอยู่ไสอยู่สาทางไหน
นี่นี่จ้า
นี่ที่สา
จ้านี่
เอาแม่
นี่มันมันเป็น
งบาทนี่เขาเอิ้นว่า
เขาเอิ้นฟางใส่ไก่จ้า
ข้องใส่ไก่
จ้า
ปูปูผาพลาสติกเนาะ
จ้าปูปูผ่าพลาสติก
เฮ็ดไปใส่แน่นี่
เฮ็ด
อ้อมไปนี่
อ้อมไปนี่แล้วก็งอไปนี่จ้าแล้วเป็นตัวยูเป็น
ง้อไปนี่ วนมานี่เป็นตัว
จ้า
<laughs> ตัวยู่
ตัวตัวยัง ตัวเอฟ
<laughs> เอายู่กับยู่
ตัวเอฟ
เอายู่กับยู่โอ้ขุดเลิกบ่ครับนี่
บ่แบบบ่เลิกจ้า ประมาณห้าสิบนี่ละจ้าห้าสิบเส้น
ประมาณหาหาสิบเส้นเนาะหาสิบเมตร
จ้า ห้าสิบเส้นนี่ล่ะ
หาสิบเส้นกว้างก็สิประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
จ้า
เอาผ้าดำปูมีผักตบชวาในนี่มีหยังแน่
นี่แน่นี่ก็มีป่าจ้ากินไปน้ำซุมือมันก็เลยบอกแกกี่ก็บุบับบุบับอยู่จ้ากินเฮีย
ใส่อยู่ใส่ ที่ มีหัวอาหารบ่
จ้านี่
เอาไม้เพิ่นกินขึ้นมาโชว์หัวมันกันนะคุณไสวกับคุณสมรครับสองสะไสวสมรสอเสือทั้งคู่ <laughs> แม่นแต่เนาะ
จ้า
เออเอามึงละครับบัดหันมาโอ้ปลาดุกอีหลีปลาดุกอีหลี
มันหนาว ปลาดุกจ้า
อืมนั่นพูดน่ะหยาบเงียบหยาบอยู่อืมคือคือจังไดจังมาเฮ็ดอยู่นี่นี่
มันก็บ่บ่มีเนี่ยที่พื้นที่ละจ้าบ่มีพื้นที่สิเฮ็ดก็เลยมีสวนอยู่นี่ก็พากันมาเฮ็ด
อืม โอ้อันอันอันนี้บ่แม่นนาเด้เนาะ
เพราะอะไร
เขาเออ
จ้าอันนี้เป็น
สวนเนาะสวนติดบ้านเนาะ
เป็นสวน จ้า
เพราะว่าข้างๆนี่เป็นบ้านครับพี่น้องครับมีมีสายไฟฟ้าผ่านมาเป็นถนนรอบเมืองรอบบ้าน
เอาบ้านจ้า
<laughs> เนื้อที่หนึ่งไร่เนาะอันดับแรกนี่เพิ่นก็ขุดสาขุดใส่ไก่เลี้ยงปลาพุ่นน่ะโอ้
จ้า จ้า ปลาก็กินไปหมดแล้วล่ะมันมันกินช่วงบางเฮ็ดเขามันก็เลยอยากหมดไปแล้ว
อืม กิน กินอย่างเดียวบ่ขายน้ำบ่
บ่จ้าบ่ขาย
ห่วยห้าจากซื้อมื้อนั่นเด้
ตะลูกตะหลาน
โอ้อันแบ่งปันไปเนาะ แบ่งปันให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานไปเอาปลูก
จ้าแบ่งปันให้ลูกให้หลาน
ปลูกหยังแน่ฮะนี่แนวปลูก
นี่ผัก
ผัก
จ้าผักตัวอ้ย่าง
โอ ผักทุกอย่าง
แล้วมีกล้วยนี่ละกล้วย
ใส่ต้นต้นยังไงผักทุกอย่างนี่
นี่ก็
ผักซี่
โอ้ผักซี่
ผักซี่
ผักซี่ลาวเฮาแล้ว
คะน้า
เออผัก
ผักกาด
กันผักกาด
เออผักซี่ซี่ลาวเนาะ
กระจ้อน
จ้า
โอ้กำลังพองามออมใส่กบ
กำลังงาม
ผักคะน้าก็กำลังงามนี่จังน้อยก็พ่อผัด
จ้า
ผักคะน้า เออทางนี้ผัก
อันนี้ก็ผักกระจัน
ผักกระจอน
จัน
ผักกระจอนกินใบกินดอกเนาะ
จะดอกจ้า
อืมว้าถั่ว
อันนี้
ทางนี้โอ้ผักสลัด
สลัด สลัดแก้วจ้า
สลัดแก้ว
นั่นน่ะนั่นแม่นจ้าที่ที่ที่อยู่ในห้างนั่นล่ะเมื่อวานก็เลยนั่นล่ะจ้า
อื ม ผักสลัดแก้วอันอยู่ในห้าง
กินปีใหม่
ว้าถั่ว พ่อกินไปซ้ำนี่
บ่มันมันทำมันใบใหญ่ๆมันคง
บ่ ใบใหญ่ๆ
ขั้นเขา
ผักสลัด
อืม ครับ
จ้ะมีผักซี่ผักอีตูผัก
ผัก อันนี้อันนี้ผักซี่ผักซี่ป้อมเนาะ
จ้า ผักซี่ปลอม
แล้วก็มีผักอหย่างเขาเอื้อนนี่
ผักมะระพา
ผักโหระพา กินกับลูกชิ้นนั่นตี
มะระพาใบกะเพรา
อื
ผัด
ม อันนี้แม่นประเภทผัก
จ้า
ประเภทผักครับผลคะน้า
ข้างคนก็
อันต้นกล้วยนี่ปลูก
ต้น
ปลูกอ้อมปลูกเต็มเลย
หน้า แม่นจ้ะอันที่ว่างๆนี่ก็ตัดไปบ่ม
ป๊าดโถบาทดิต้นนี้เป็นพระเอก <laughs> พี่น้องเอ้ยยุคเคืองเกาะเนาะแม่นบ่
จ้า
ยุคเคืองเกาะป๊าดพูดนะสู้เหมือนกันนะ
คือก็ นี่ฮอดดอกไม้บ่มีตั้งแต่ผัก
มีหอดดอกดาว
ป๊าดอย่ากินเด้อกล้วยกล้วยเชี่ยนี่เด้อ
จ้า
<laughs> จงไว้สุขาเชี่ยเมีย <laughs> เออพี่น้องมากก็ได้ต้อยกินโลดนี่ เออโอ้ยงามเด่นขนาดเลยเอายางยางมาทางพี่เบิ่งกันนะ
จ้าอ้อมมาทาง
ออกมาทางพี่เบิ่งกันนะเป็นจังไดแน่โอ้ต้นดอกไม้ก็มี
แต่ว่ามีเนี่ยที่ปลูกไปเบิดแต่ว่าจะเป็นจังไดทั้งโฮมทั้ง
อัน อันนี้เป็นเกาะเนาะนี่เนาะ
จ้า
เป็นเกาะมีดอกไม้งามดอกดาวเรืองสีเหลืองงามพี่น้อง โอ้ต้นบักม่วงก็มี
จ้า
บักม่วงหยังนี่ซื้อมัน
ม่วงอ่ะกะอ่าฟ้าลั่นจ้ะนี่
ม่วงฟ้าลั่นโอ้ยซื้อไหม
จ้าฟ้าลั่น
บักม่วงฟ้าลั่นสิออกดอกได้นี่เนาะเบิ่งเบิ่งช่วงอาการเพิ่นเพิ่นบ่ยอมปงปงยอดอ่อนไหม
ต้น ต้นหอมแขก
บางหอมหอมเกิดขึ้นดีข้างหลายนี่แม่
หอมหยังอ๋อ
หอมหอมอีหยังกับหมอนหอมหอมแขกไงล่ะเบิ่ง
หอมแขกไงแม่จ้า
เอาเพิ่นว่าอีกละหอมแขกไง
จ้า
จ้า
หอมแขกไงได้แนวได้พันธุ์มาแต่ใส่
ได้
เขาเจ้าเป่าไปขายทางมันโค่นมัน
พระเจ้าไปขาย
โอ
นคร้
เอาเอาหัวมันมาปลูกเลย
เอาหัวจ้า
เห็นซุ่มหนึ่งผักหอมแบงเนาะเอาเอาเม็ด
ก็มีราคา
เอาเม็ดปลูกเอา
ผักกระแยงก็มีนะจ้า
พันว่าอีกละผักกระแยงก็มี
เออจะกี่งามคือหยังนี่
ว่าผักกระแยงก็มี
เออใส่ละผักกระแยง ผักขยงโอ้นี่
ได้ทุกอย่างมันมันเฒ่าแล้วแต่กี้มัน
ผักขยงน้ำมันเฮาบ่นี่เฮ้อ
จ้าจ้าเอามา
งามบ้านเฮาแต่แต่กี้
โอ
ปลูก
งามงาม
้เป็นตานายเด้เนี่ยเนาะหอมเด้ซ้ำนี่นี่
หอมดมมังได้แปลง
ใส่ใส่
มันมันมันเฒ่าแล้ว
ใส่ออมหนูเนาะ
แม่น
อันข้างนี้มีปลาเข็งนะจ้า
ด้านนี้มีปลาเข่ง
เอา
ข้างนี้ปลาเข็ง
คนคนละบ่อตัวนี้เนาะแต่ว่าแต่ว่ามา
บ่คนละบ่อบ่อเดียวกันเขาเจ้าก็เลย
มาสายเดียวกันนี่นี่
อันนั้นปลาดุกอันนี้ปลาเข็ง
ดัน
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดขันไว้เนาะ
จ้า
ทางนี้ปลาดุก
ผ่านเลย
ทางนี้ปลา
ปลาหมอ
ปลาหมอปลาเข็ง ปลาเข็งพันไปโพ
แต่ว่าพันหยัง
พัน นี่หยังอีกพันหนึ่ง
เอ้ยย่ามมันหลายเนาะแต่กี้เพิ่นบ่มาทายเนาะป่าเข่งอันนี้มัน
เออเอานี่ละย่ามนี่ละ
มันหมดแล้วมันกินกินข้าวอีหลีกินข้าวกินแรงวางนึงหันก็มาเฮ็ดข้าว
อืม โอ้ยมันก็ ของดีเนาะปลาเข็งเนาะเฮ็ดหยังก็แซ่บเด้ปลาเข็ง
จ้า
ปลามีอยู่ดอกไว้พุ่นน่ะ
นี่อยู่กับหางบ่หลายบ่ตัวใหญ่
โอ้ ธรรมดาเอาขึ้นมากินนี่ขันเนาะเคยสั่งกิโลบ่
แม่น บ่บ่สั่งจ้ะไม่ต้องขึ้นมาปี
เห็นแต่เพิ่นอ้างกันสามตัวกิโล
แม่น
ห้าตัวกิโลเป็นสี่ไหม โอ้ฟังพี่หวมไปเลยเนาะนี่เนาะ
ความควรไปรถจ้า
หวมไปเลยอันนี้เป็นเออแน่นปึกครับหาหมองหาหมองยองบ่ได้เลยวันต่อไป
แดงกำลังปลูกไหม
ปาดอันนี้ก็พักกันแย่งคือกัน
จ้า
โอ้ยใส่หลุมกล้วยเนาะโอ้บาทนี้
จ้า บ่มีบ่มีหม่องให้ว่างอะโลดมีว่างหม่องใดก็ลง
บ่มีหมองให้ว่าบ่มีหมองสิเหยียบไปเลย <laughs> อันนี้กันบักแตงบักแตงหยังนั่น
แตงกวาน้อยจ้ะกำลังเป็นหน่วย
บักแตงกลัวน้อยโอ้ยข้างก็ใส่ไม้ไผ่ไม้หยังเฮาครับ
มันยังตายหมดแม่งหยังนี่ เออ
เออปาดนอกกล้วยแม่ นอกกล้วยกันหลายเอ้า
ใจนอกไว้ทักได้ด้วยจ้า
ขออนุญาตยางเด้อบ่มีหมองยาง
สนใจนอกไว้ทักมาได้ด้วยจ้า
เออทนกาใจนอกกล้วยกล้วยหยังเนี่ย
นี่กล้วยอีอ่องอะจ้ะกล้วยอีอ่องกล้วย
กล้วยอีออง
ส่วนมากเพิ่นกล้วยอีหว่องเพิ่นละสวนเพิ่น
กล้วยอีอ่อง
เอ้าแม่นหยังนั่นยาวๆนั่น
อันนั้นกล้วยร้อยหวีเลื่อม
กล้วย
เอาอีกละ
อันนั้นเป็นกล้วยเป็นกล้วยร้อยหวีจ้ะ
ปาด
อันปลูกโซ่ไหมจ้านั่น
เป็นเพนนั้นเป็นยาผู้ใด
โธ่
ปลูก
อายุยาว
กล้วย
เป็นยา
เลยกินร้อยปี
กล้วยร้อยหวี ปาดโธ่เนาะ
อายุร้อยปีเขาไป
มีมีมีเงาเดียวนี่ตัวนี้
จ้าไม่เงาเดียวนะ
แต่ว่าน้อยน้อยหลายครับพุ่นจะได้จะได้เอาไปปลูกไปแพร่อยู่นี่
จ้า ไปผู้ใดอยากได้จ้า
สนใจได้นะจ้าทักได้
กล้วยร้อยหวีโอ้มีส่วนส่วนแนวมีหลายกล้วยคือเพิ่นหวายลีตัวนี้
กล้วยร้อยหวีอันตัดตัดมันบ่พอร้อยซื่อๆมันต่ำต่ำเศร้าต่ำแรง
เออมันก็สิเลาะนั่นล้านั่น
มันต่ำเลย
เออมันก็สิยาวมาเรื่อยๆอยู่
นับว่ามีจักดี
เออ
บ่นับ
อันอันน้ำนี่มาแต่ไสนี่น้ำนี่
อันน้ำนี่เปิดบาดาลจ้า
โอ้เปิดบาดาลใส่
จ้า
ใส่ไฟฟ้าติจังได
น้ำเวลาน้ำพ่นกับเป้งปล่อยออกนี่แหละจ้า
น้ำสิเปลี่ยนน้ำป่าเขาก็ปล่อยนี่ออก
นี่ อัน ปล่อยออกปล่อยออกใส่
เขาก็มานี่แหละปล่อย
ปล่อยออก
โอ้พี่พี่
นี่แหละลองนี่ลงให้น้ำ
จ้าลง
โอ้ยนี่มีร่องระบายน้ำออกไปปุ่นเพิ่นยังเอาอันยังเตยตีนี่
กำลัง ระบายน้ำมีผักกับ ใบเตยกำลัง
เอาเตยมาใส่ไว้อีกโอ้
แต่ไปตะลุตนให้
บ่
กำลังเพาะพันธุ์
บ่ บ่ให้ว่าง
มีเตยหอมหอมมีเตยข้างไหนก็ของ
ข้างนั้นก็น้องไม้จ้า
เปิดตัวต้นหยังนี่ต้นมะพร้าวคือว่าปลูก
จ้าตัวอย่างมีบักข้าวดวงบักข้าวไว้ซ้ำบักข้าวไว้แม่จ้า
ต้นมะพร้าว หามาปลูกวันได้ โอ้ผุนมะพร้าวเพิ่นเอามามาซ้ำไว้ให้มันให้มันงอกเนาะ
จ้าเอามาซ้ำไว้มันยาวจังสิมาปลูก
น้ำมานี่บ่หดยากเลย
บ่จ้า
<laughs> หัวดี
ลงให้หน้าพุ่นเลย
โอ้ครับข้างๆนี่ก็เป็นกอไผ่ด้วยครับนี่กอไผ่ได้กินนอได้ใส่ล่ำครับผุดอ้อมไปผุดนี่แต่กอไผ่ โอ้บ่ว่างบ่เว้นเลยครับบ่ว่างบ่เว้นเลยเอ้ามาทางพี่ โอ้ทางพี่ก็เป็นต้นบักเขียบครับต้นบักเขียบอยู่ข้างหัวต้นผักอีหุ่ม แม่มันเนื้อที่เนื้อที่เท่าไหร่ก็เหรอ หนึ่ง หนึ่งงานเนาะ หนึ่งงาน แต่ว่าขันรวมทั้งหมดเลยย่าพูดก็สิเป็นไรเปิดตัวนี่ต้นแก้วมังกรก็มี
แกมาก่อนกับพวกกันจะร้องเอาล่องประมาณเดือนเดียนนี่แหละพ่อเดียน
บาดตัว
กำลังเสือลง
อ่ากำลังเสียวลงบ่ให้มีหมองว่างเลยครับ ต้นมะขามแปร ขามเทศก็มี พันธุ์ใดล่ะขามเทศที่พันธุ์หวานบ่พันธุ์ฝาด
ท่านหวานนะจ้ะมัน
ท่อนบาทจ้า
เออหวานพันธุ์หวานพันธุ์กินเมียงย้ำมาพี่ในเสียงบ่เขา
สิแม่น ขามแปร ขามแปรค่ะว่า
<laughs> เออ ปาดพี่น้องเอ้ยแน่นเลย แน่นปึ๊กเลยบ่มีหมองสียองบ่มีหมองสีซ่องกล้องเอาโลด
คุณครูค่ะมาเบิ่งของแปลกเด้อ
ใส่บาดนี้มีหยังแปลกอีก
มาเบิ่งของแปลก
ใส่อีก
มาพี่ก่อน
ใส่เนาะบาดนี้
มาเบิ่งของแปลกที่สุดบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยเห็นมาเบิ่งของแปลก
แม่นหยังน้อบาดนี้ ฮะ
หานี่
มาเบิ่งของแปลกนะคะนี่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 
ใส่ใส่ของแปลก ว้าด
เคยเห็นบ่
ต้นหยังต้นหอม
เอาสิกลัว
ต้นหอมปลูกแต่ต้นกล้วย
หอมปลูกแต่ต้นกล้วย
จ้า
มันแม่นอีหลีบ่ล่ะหึ
แม่นอีหลีเบิ่งนะ
แม่นจ้ะ
มันกันน่ะจับเบิ่งกันเอ้า
คะ เคยเห็น
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าสิกินเขาเจ้าก็ดึง้ขึ้นมาโลดนี่ก็ลองเห็นมันตกลง
เอ้า โอ เออของแปลก
มันเลยมัน
เออ
ไอ้หมอน
อันนี้ของแปลกที่สุด
พูดน่ะ
เอาเลขก็ได้เด้อคุณครู
โอ้ต้น แน่ <laughs> ต้นกล้วยเขาที่บ่ตายตี
มันมันเพราะว่ามันก็สิใกล้พอสุกเลยแม่จ้าต้นหน่วยมันก็ได้
โอ้ กาใส่กันวันเถอะเออ
กาใส่บำมันสิมอน่ะแม่จ้า
เออโอ้ลองเบิ่งติคือเคยเฮ็ด
เห็นเห็นเขาเจ้าเบิ่งอยู่ยูทูบเขาเจ้าก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเฮา
เห็นอยุโทรศัพท์นั่นละ
โอ
ก็เบิ่ง
เบิ่ง
้
นี่ล่ะ
ยูทูบล่ะ
เป็นบ้าเบิ่ง
เบิ่ง YouTube
น้ำเบิ่ง
อยู่นำจังซี่เฮาก็มาเฮ็ดจังซี่ล่ะจ้า
เออเบิ่ง YouTube นำมาเฮาก็มาดัดมาแปลงเฮ็ดใส่
แม่นแต่ว่า แต่ว่ามัน
ดัด
ใส่
สิแปลง
บ้าง
ที่เฮา
ไปไปตะพุตะ
ไป
โอ
พุ
แต่ย่างบ่เป็นแต่ย่างบ่ย่างก็เฮ็ดไปละจ้า
้ดีให้ดีให้ อันนี้ก็ต้นเตยก็มีแซมขึ้นมา
เอออันนี้ก็กะหล่ำกำลังสิอันนี้มั่งมั่งกะหล่ำ
ต้นต้นกะหล่ำทีนี่
ได้กะหล่ำน้อยเฮามาอ้อม
บ้านคะน้าว่าแม่นเนาะ โอ้ยบัดนี้ก็คืนมานี่สิย่างใส่ละนี่ เอ
เหยียบ
อบ้านนี่พี่น้องเอ้ย
ผักกะหล่ำที่มีน่ะ
พุ่นน่ะ
เรื่องผักคะน้า
อันนี้ต้นต้นดอกไม้ต้นต้นดาว
จ้านี่ดาว
อันนี้ดาวเลี้ยง
เรืองเป็น
เลี้ยงพอได้
ไหมจ้า
เบี้ย
บูซ่า
โอ้ยเหยียบแล้วละที่หลายบ่มีหมองสิไป
มันไม่มีหมอง
เอ้าอันคือมีบักพริกมีหยังนี่ห
อันวานในหมักพีกลง
โอ
เข้าไป
้
อัดวานในมันลงให้มันขึ้นนะจ้า
เอาเอาหน่วยมันมา
จ้าหน่วยมันมาที่เฮาอยู่ในครัวเฮานี่ล่ะเฮากับมาวานลง
เออบี้บี้ มาวานมาวางลงเลย
จ้า
ป้าถึงหอมถึงบักพริก กาถั่วมักนาวมีบ่มักนาว
บักนาวว่ามีแม่จ้า
โอ้เหลือแต่บักนาวเนาะบัดเอาบักนาวมาปลูกเด้อ
เหลือแต่บักนาว
ต้นมะละกอดิ
มะละกอกับพุ่นอยู่ทางพุ่นก็เสียมาปลูกนี่นี่นี่จ้าอยู่ทางหลังคุณครูนี่
อืมทางหลังโอ้นี่
นี่นี่ล่ะจ้า
เออมีครบเนาะ
มีหลายต้นอยู่ผู้นี่
<laughs> มะละกอก็มีเหลือแต่บักนาวบัดเอาบักนาวมาปลูกอืม
จ้ามันพันได้ใหญ่เหลือแต่บักนาว
บักพริก
แบบบักกูด
บักพริกก็มีผักสะระแหน่ก็มี
กำลังเกิด
ผักสะระแหน่โอ
นี่นะเอาต้นมะเขียนพัน้ค่ะ
ยมีหมดส่วนส่วนแนว
ว่าต้นมะเขือ
เออ ที่เนื้อที่หน่อยๆแน่นปึกเลย
นี่หมดทุกแนว
มันก็ได้เอาอันเหียไม่ป่าอยู่
อืม ไปทางไหนบัดนี้มีหยังเบิ่งอีกไหมบ่ทางไหน
อันผักกับบ่คันได้ใหญ่เนาะผักใหญ่กว่านี้แค่เนี้ย
ผักกระบอนใหญ่แต่ว่างาม กำลังงาม โอ้ทางพี่กับต้นกล้วยต้นนี้สมอน
ถ้า ภายในครัวเฮียนเฮานี่มันก็บ่ได้ซื้อละแบบว่าป่าเฮาก็ซื้อผักอิหยังอะไรเฮาก็บ่ได้ซื้อ
จ้า อัน บ่คอยบอนยืมไปบ้านให้อันป้า
เออ ปลาก็บ่ได้ซื้อ
ป่าก็บ่ได้ซื้อ
พ่อไป
ผักก็บ่ได้ซื้อ
จ้า
จ้า
กินอยู่นี่หมด
มีทุกอย่าง
กินอยู่นี่หมดจ้า
เลย ปลาเท่าใดขายนำบ่ก็ลืม
ขายกับ
ก็ขายในเล็กน้อยนี่ล่ะ
เออเขาจะบ่คุ้มซื้อ
ก็จะว่าคุ้มซื้อก็จังขาย
<laughs>
เฮาสิว่าอ้าวไปขายเฮาก็บ่กล้าไปขายจังว่าเป็นจังไดเทิงมัน
เออเออ เออ คัน
มัน
คันบ่ขายบ่นั่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิเครียดเนาะเพิ่นอยากขึ้นต่อแล้วเนาะ
จ้า
เออเฮาก็ขายแหน่แบ่งปันพี่น้องไปนำแหน่
แม่นอยู่ ก็จะว่า
โอ้ที่กระทัดรัดดี ติดบ้านเลยเนาะ
จ้า
อืม นั่นมันก็มาพักมาผ่อนอยู่นี่ มาเฮ็ดก็ก็
นอนอยู่
ผู้ไปเบิ่ง
แก๊ก
ตากข้าวตากน้ำก็นอนอยู่นี่
สวนครัวเพิ่นจ้าทางฟังพุ่น
ๆเออเออ
ล่ะจ้า
ทางที่
ผักบ่เอือดผักกินผักนางอ่างหยาบมีหมด
โอ้มีหอดมันมันหานาที
มันหาหน้าที่ก็มี
พุ่นข้างนอกพุ่นเดียว
มันหานาทีก็มี
พุ่นข้าวโพดก็มีจ้าไปทางพุ่นพุ่นข้าวโพดก็มี
พุ่นสวนผักข้าวโพดก็มี
เหมือนกันน่ะพุ่นต้นมันหานาทีใหญ่แล้ว
จ้า
อืม
อันต้นต้นหยังก็นี่ต้นติ้วผักติ้ว
ผัก
ผักติ้ว
โอ
เตี้ยว
ก็มีจ้า
้ใส่ต้มปลาใส่ต้มกบ
จ้า
อืม จักน้อยเพิ่นก็สิออกยอดไม้ได้แรงมานี่เนาะอืมเปิดกล้วยทางพี่พี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นนอกำลังแตกขึ้นมาบาดนี่ จบลบอยู่ อืมอันนี้น้ำเพิ่นเพิ่นใส่ย่างประหยัด เพิ่นใส่น้ำประปาเนี่ยน้ำสะอาดเนี่ยเพิ่นก็ใส่ประหยัด เออออกจากระบายออกจากอ่างปลาก็เอาลงไปหดต้นมะพร้าวลงนั่นหน้า
จ้าอันนั้นคือว่ามาเบิ่งพี่เด้ออันควักปู
แม่นหยังอีก
นี่ควักปู
ปวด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 เลยเหมือนอยู่ใต้เลย
เอ้าเพิ่นว่าอีกละ
อันนี้อันนี้นี่นี่มันกำลังอันเป็นควายอันหู้อันคางอันคอกมันพุ่นหู้มันพี่จ้าพี่
คอกปู ใส่ใส่ อื
พุ่น
ปวดขึ้น
ม
ขวดขึ้นเป็นหู้พุ่นปู
ปูน้อย
ต้นปูปูอีหลีปูน้อยเอามาแต่ใส่
น้อย จ้า เอาอันไปส่วนมาแล้วเขาก็มาขังอาเทศบอให้นั่นแม่จ้านั่นพุ่นพุ่น
โอ้พูดน่ะ
มันเป็นขูดหู้ไว้
เอ อปูหน้าบ้านเฮานี่ติ
ปูหน้าเลยจ้า
แม่นจ้ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นคอกปู
ลองเฮ็ดติเฮ็ดเคยเฮ็ดแล้ว
ก็ก็ร้องเฮ็ดไปซะละจ้า
เอาเลี้ยงปูได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะ
จ้าเลี้ยงเบิงเฮ็ดเบิงย่างตะเลี้ยงหอยล่ะมื้อนี้
เลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย เอออันนี้แม่น แม่น
อันนี้ก็อีกงานเพิ่งแม่จ้าแล้ว
อีกงานเทิงต่อกันมาอันนี้
มันมันเหลียหันบ่มีหม่องปลูกก็แล้วมาปนปลูกแปรผักปลูกข้าวโพดปลูกหยังทั้ง
อืม เออเป็นเป็นสวนครัวอีกเนาะบัดนี้เนาะอันนี้ก็เด้
จ้าเป็นสวนครัว
เออขยายออกมาอีก
ขยายออกมา
พูนโอ้ข้าวโพดก็มี <laughs> อ่าข้าวโพดเอาขวมด้วยเนาะมันจะ
โคตรเป็นมันแก้ว
จ้า
ง่ายนี่มันมีหมองยางพี่น้องครับแน่นมัดแปรลงมัด
โอ้ดอกดาวเลี้ยงตัวนี้
ดอกดอกดาวเลี้ยง
ข้าวโพดข้าวโพดพันธุ์ใดนี่
เกิดเนาะ
จากยอพันธุ์ใดลูกเขามาแต่เฮ็ดงานเขาเอามาปลูก
พันธุ์ เออพันธุ์ข้าวเหนียวข้าวกำบ่หึพูน
มันแจวก็มีเด้อมันแจวแดงก็
เกี่ยวก็มี
ทั้งพี่กับมันแจว
มี จ้า
<laughs> โอ้ยพี่ดองเอ้ยแน่นอึกปึกเลย
จ้า
มันแจวแดงมันแจวญี่ปุ่นบ่ โอ้ป้าตัวสีม่วงครับพี่
แจวญี่ปุ่นแจวฝรั่งก็มีแจวนิโกก็มี
เออ มีเมิดสุแจวเออโอ้เฮ็ดดีให้เนาะ
จ้า
เออพุ่นน่ะ ต้นกล้วยนี่เป็นหลักเลยล่ะไปอืม ต้นกล้วยเป็นหลักผักผักร่องลงมา <laughs> ต้นกล้วยเป็นหลักผักร่องลงมา
ต้นกล้วยเป็นหลัก
อืมผักหอม
ผักร่อง
ปลา กำลังปูกำลังไงอันนี้เฮ็ดหยังอีกนี่
อันนั้นว่านดอกไม้จ้ะ
มาน
ดอกดาวเลี้ยง
ตัวนั้นเออ
ดอกไม้
ร้อยไหมจ้าดอกดาวเลี้ยง
ดอกดาวเลี้ยงในมัน
โอ้แนวผู้หญิงเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นมัก
จ้า
จ้า
สวยมักงามเนาะขาดบ่ได้เลยดอกไม้นี่
จ้า ขาดบ่ได้บูซ่า
เอออันนี้เป็นดอกไม้เป็นเบี้ยก้าไม้บานั้นใหญ่ขึ้นมากก็สิเอาไปแปะไป
จ้า
ขยายออกอีกรอบสวน นี่แหละครับสวนของคุณไสวกับคุณสมรวันนี้มาอยู่น้ำกัน
จ้า
<laughs> เออเป็น
เศร้าก็
ก็ได้ไปเบิ่งอันทางสวนฟังนั่นอยู่เด้อ
แกงนี่แรงกับค่ำนี่ละจ้า
อืม
ค่ะนั่น
ฮะ
ฟังนั่นก็มี
ทางพุ่นก็มีอีก
จ้า
เป็นสวนคุณสมรในทางพุ่น
จ้า
จ้า
ปัดเบี้ยยังนี่แตกสำหรับอยู่นี่
อันอันนี้มันผักกาดผักกาดหิน
ประกาศหินโอ้ยแปลงน้อยๆอ้อยเจาะพี่น้องเอ้ยซ้ำกระดงนี่ล่ะ
จ้ากำลังสิแตก
ยังได้เฮ็ดดีให้พุ่นเฮ็ดไว้สุหมองแจมกัน
อืม
โอ้ยองไปใส่บ่ได้เลยตะไคร้ก็มีพุ่น
ไข่ก็มีหัวไข่ก็มี
เออ เออ เออ
หัวคาก็มี
คิดว่าจังไหนจังเฮ็ดจังซี่ถามเนี่ยตะกี้คือบ่เห็นเฮ็ด
โอ้ยกะมันก็มากปลูกไหมจ้าจะว่าสิไปเฮ็ดหยัง
มักปลูก
เบิ่งยู
เฮาก็บ่ได้ไป
อืม
ทูบเลยจ้า
ไสมาไสเฒ่าแล้วก็สิอยู่จังซี่ตัวปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงปลากินตัวเนาะ
เออ บ่ทันเฒ่าดอกซ้ำนี่กำลังแข็งกำลังแกงเออ
เบิ่งยูทูบแล้วเพิ่นบ่มีแนวไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพิ่นก็เลย
เออ
อยู่กับหลาน
มัน
โอ
อยู่กับหยังไป้เฮาก็ปลูกผักเลี้ยงปลาไปพอได้กิน
เออ อืมเลี้ยงเลี้ยงหลานปลูกผักปลูกหญ้าไปห้วยหญ้าบ่ปลูกเนาะ
เลี้ยงหลาน
<laughs> เออตรงนี้เป็นทำเลที่เหมาะครับธรรมดาตะกี้ก็โอ้ก็เป็นแต่ว่าไร่นาก็บ่แม่นก็สิเป็นสวนนั่นล่ะไปเออเพิ่นเลยมาปรับปรุงมาเฮ็ด
จ้า จ้า
เออเฮ็ดได้จักปีแล้วก็ถามเนี่ย
เว้ยเฮ็ดปลูกผักนี่ปลูกมาซุปีแต่ว่าอันก็ปลูกพอได้กิน
เอออันตั้งก้นกล้วยนี่เด้ปลูกจักปีแล้วนี่
กล้วยนี่บ่ได้ปีเดียว
ปีเดียว
ก็จะปลูกออกมาวาง ปลูกปี
บ้างอัน ใดก็มันจะ
ปีกว่าๆนี่แหละจ้า
เออปีก็กลัวออกมาก่อนนี่ปลูกกล้วยปลูกกล้วย
เพราะว่าไป
แม่นแม่มากกว่านี่ปลูกกล้วยเลย
ก่อนเลยติ แสดงว่าเฮ็ดมานี่บ่ ปีบ่ปีนี่ตัวนี่
บัวสองสามปีแล้วเขาก็ปลูกแบบว่าในสวนแบบว่าปลูกผักปลูก บ่ได้แต่ว่าข้องป่านี่ก็สิเลี้ยงมันนี่แหละก็น่าสิเอาเพชรข้องใส่ไก่แล้วว่าน้ำไปตะหดผักดีก็เลยมันก็เลยเฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืมก็เลยได้ผลอีหลี
แม่นจ้ะเพราะว่าน้ำมันแห้ล่เขาจะไปตะหดผักมันงามก็เลย
โอ ครับ
ว่ามีผักหยังก็ลงหมดทุกผักหมดทุกหยังนี่ล่ะ
น้ำหัวอาหารป่าเด้อจ้าหด
ครับ
มันเป็นแหล่ๆมันเป็นตะ
อืมเอาน้ำเอาน้ำหัวอาหารปลาหดน้ำปลาขึ้นมาหด
จ้ะ จ้ะมันเลยเป็นตะงามก็เลยว่า
โอ้เป็นฉี่เป็นมูลเป็นปุ๋ยเนาะ
แม่นจ้ะ
หัวอาหารก็เลยเป็นอันปุ๋ยเป็นหยัง
เออ เออเฮ็ดแล้วไปจั่งใดบาดนี่
เฮ็ดแล้วมันก็ดีละจ้ะ
ดีอืมแนะนำพี่น้องว่า
จ้ะ ก็ว่าถ้าเฮามีเวลาเฮาก็มาปลูกจั่งซี้ล่ะจ้ะกินแค่ก็เฮาสิซื้อกินน่ะนะ
โอ้
ตามเฮาสิปลูกกินถ้าเฮาลงมือเฮ็ดมันก็ได้กินอยู่จ้ะคันเฮาบ่คร้านปลูกพอได้กินเลี้ยงพอได้กิน
ครับโอ้ครับครับครับ ครับอันนี้เป็น
แต่ว่าเลี้ยกินให้พี่ให้น้องบ่ได้ขายอยากอายขายจักสิขายจังไหนควงสิไปถามมาขายเอาผักโอ้เอาป่าบ่ก็ยังได้
<laughs> เออ
จ้าก็มีแต่ว่าให้พี่ให้น้องแม่จ้ากินลูกหลานอยากก็มาเด้อผักอยู่สวนจ้า
เออ ครับครับโอ้ดีเนาะดีเนาะ ครับครับดีดี
เด้อใส่ป่นใส่เจียวเขาก็ออกมาโลดมาอยู่สวนโลดปลูกพอได้พี่ได้น้องได้ลูกได้หลานได้กิน
ครับ ครับ โอ้นั่นได้ประโยชน์หลายอย่างเนาะ
จ้า จ้า
เออเป็นไดมีความสุขอยู่ตัวเห็นจั่งซี้
มีความสุข <laughs> มีความสุข
<laughs> ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงบ่ไปไส
แจ้งอยู่นี่ค่ำอยู่นี่จ้า
เออนอนอยู่นี่พร้อมตัวนี่
นอนอยู่นี่พร้อมจ้า
เอ้ยเรือนในบ้านหลังบักใหญ่บ่นอน ครับอืม เอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณไสวมื้อนี้ที่ให้ความรู้ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้าคุณจ้า